นี่เป็นการใช้ Drone ให้ปุ๋ยนะครับ ของทานตะวันนะครับ ก็อัตราคิด ค่าบริการไม่รวมค่า ปุ๋ยนะครับ ก็ไร่ละเจ็ดสิบบาท ยี่สิบสามไร่ก็ประมาณ หนึ่งพัน หกร้อย บาทนะครับ ก็ก็จะมาทำ ฉีดให้โดยใช้ Drone ทางการเกษตรนะครับ นี่ครับ ปัจจุบันนี้ก็เมืองไทยก็ใช้กันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ให้ปุ๋ย ฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ โดยเฉพาะข้าวโพดมันจะมีหนอนกระทู้นะครับ มาเจาะ ต้นข้าวโพดก็ใช้ Drone นี่แหละครับ เพราะว่า หาคนฉีดยาก็ยากนะครับ มาฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ย มันก็ เป็นอันตรายด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ Drone ก็ปลอดภัยนะครับ Drone ราคาก็ประมาณสักสาม ถึงห้าแสนนะครับ แต่ก็ใช้ได้ดีนะครับ อันนี้ใช้ ผมว่าเสร็จไม่เกิน หนึ่งชั่วโมงนะครับ ข้อดีของ Drone ก็คือทำงานได้เร็วแล้วก็ ลดการ ปนเปื้อนกับคนฉีดนะครับ ตัวนี้เราก็ ไม่ต้องนั่นเลยครับ ให้ Drone ก็จะมีระบบนำร่องอัตโนมัติแล้วก็ฉีดอัตโนมัติครับ เร็วมากครับนะครับ ยี่สิบสามไร่คิดว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงเสร็จครับ ส่วนใหญ่จะเสียเวลาในการเตรียมยา เพราะการพ่นมันก็ ใช้ระบบการนำทางโดย จี พี เอส อยู่แล้วครับ นั่นแหละครับ ยาหมดแล้วครับก็ต้องไปเติมยา ไม่ใช่เติมยาเติมปุ๋ยนะครับ อันนี้เป็นการฉีดปุ๋ยนะครับนะครับ มีกระบะหนึ่งคันมีถังน้ำนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ทยอย ฉีดไปเลยครับ ข้อดีของ Drone คือมันจำตำแหน่ง ครั้งล่าสุดของมันได้นะครับว่า ฉีดล่าสุดตรงไหน เมื่อไปเติม ปุ๋ยแล้วมันสามารถกลับมาตำแหน่งต่อได้เลย ไม่ต้องไปเซตใหม่นะครับ นี่แหละครับ ข้อดีของเทคโนโลยี ของ Drone นะครับ คนที่มาฉีดนี่ก็ เป็นญาตินะครับ จบวิศวะมานะครับ พอดีเบื่องานที่โรงงานนะครับ ก็เลยมาทำนี้เป็นหลัก ก็ได้ได้ดีครับ เช้านี้ก็ได้ประมาณ พันหกพันเจ็ด นะครับ ก็มีค่า น้ำมันปั่นตัว generator ชาร์จแบตนิดหน่อยนะครับ กลับไปเติม ปุ๋ยอีกแล้วครับ ข้อเสียของ Drone ก็คือบรรทุกได้ไม่มากนะครับ ถ้าเล็ก ก็ต้องประมาณรอบครึ่งก็ต้องกลับไปเติมปุ๋ยใหม่ การดำเนินงานฉีดพ่นเนี่ยก็ใช้คนสองคนไม่เกินสองคนนะครับ คนหนึ่งเป็นคนบังคับ คนหนึ่งเป็นการคนเติมปุ๋ยเติมยาในสำหรับ Drone นะครับ กลับมาแล้วครับ เติมปุ๋ยเติมยาเสร็จมันจะล็อกมาตำแหน่งเดิมที่มันจดจำไว้นะครับ เดี๋ยวนี้เกษตรกรไทยทันสมัยนะครับ ใช้ Drone แล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สักยี่สิบห้าไร่นี่ก็พอเหมาะนะครับสำหรับการใช้ Drone ในการพ่นต่างๆแต่ถ้าเล็กๆไร่สองไร่นี่ก็อาจจะลำบากหน่อย อันนี้มันก็วิเตอ่ามัน พ่นกันแป๊บเดียวนะครับ ยิ่ง Drone ใหญ่ยิ่งบรรจุได้เยอะนะครับมันก็ ราคาสูงนะครับมันก็ต้องการเวลาคือทุนนานนี่ Drone เล็ก Drone เหมาะสมนี่ก็ เสียเวลาในการเติมปุ๋ยนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับการพ่นก็ได้วงกว้าง กระจายสม่ำเสมอนะครับ ใช้เวลา ไม่นานในการพ่นนะครับ นี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์วัดระยะก็ไม่ให้ชนนะครับ มารอบครึ่งครับก็จบ หมดต้องกลับไปเติม ครับนี่ครับเอามาให้ชมกันครับการใช้ Drone ในการเกษตรนะครับ Drone ไม่ใช่ว่า ใช้ในการท่องเที่ยวในการถ่ายภาพสูงเดียวการเกษตรก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ เกษตรกรไทยนี่ ปรับตัวนะครับ หนึ่งเรื่องเทคโนโลยีสองเรื่องแรงงานนะครับสามความรวดเร็วนะครับ